ก็มติเป็นเอกฉันท์นะครับศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค10
ค่ะ
ปี
เป็นชุดตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2567 คือพูดง่ายๆ เป็นชุดที่เสนอแก้ 112 แล้วพอวันที่ศาลมีคำวินิจฉัยที่ 3อ๋อไม่ใช่ ต้องเป็นวันที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย
เป็นหัวหน้าพรรค
เป็นหัวหน้าพรรคแล้ววันนั้นเนี่ยมีการดูเรื่องของการถือหุ้นสื่อหรือเปล่านะคะ แล้วตอนนั้นจะต้องไปเป็นผู้นำฝ่ายค้านไง
ครับ
ก็จะเป็น
ก็มี2ชุดเนาะ
ใช่ใช่ก็จะไม่ใช่ชุดคุณชัยธวัฒน์แต่คุณชัยธวัฒน์น่ะเป็นเลขาทั้งสองชุดเลย
ครับ
ดูเอาเถิด
อันนี้ในภาพนี่ที่เป็นสสอยู่นะครับก็
ค่ะ
ครับ
มีคุณพิธานะครับคุณชัยธวัฒน์
ค่ะ
แล้วก็
คุณณัฐพัฒน์คุณณกรพงศ์คุณปฏิพัฒน์สันติพาดาแต่ว่าย้ายไปอยู่พรรคเป็นธรรมแต่
ของความเหมาะสมแล้วก็สมควรแก่เหตุนะครับแต่ว่าสุดท้าย
ปฏิพัฒน์ก็ต้องถูกตัดสิทธิทางการเมือง10
ใช่
ศาลตัด
ปี
ปฏิพัฒน์ไม่ได้ถูกลาออกนะครับถูกขับออกครับ
สิทธิ์เพิกถอนสิทธิกรรมการบริหารพรรค 2ชุดนี้นะครับ
ดังนั้นนะคะสสพิษณุโลกเขต1ต้องจัดการเลือกตั้งภายใน 45 วันค่ะ
เพราะว่าอ๋องเป็นสสเขต
ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ คนอื่นนี่เป็นบัญชีรายชื่อ
ใช่ค่ะ
อมรัตน์เนี่ยลาออกไม่ได้ลงสมัครสสแล้ว
ขึ้น
ฝั่งนี้เดี๋ยวเราแยกให้ดูดูชื่อก่อนสมชายฝั่งชลจิตอมรัตน์โชคประมิตรกุลอภิชาติสิริสุนทรเบญจาแสงจันทร์และสุเทพอู่อ้นแต่มาดูว่าสสที่เป็นบัญชีรายชื่อแล้วเขาไม่ได้ลาออกนะคะมีอยู่5คนด้วยกันเอา5คนนั้นมาค่ะ
ครับ
ก็จะมีพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ในภาพนี้ก็2คนแถวบนซ้ายนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็3คนแถวล่างขวา
ใช่
แล้วก็ไม่นับสัตวแพทย์อ๋องเนาะ
ค่ะเพราะว่าเขาย้ายไปอยู่เป็นธรรมแล้ว
ที่ ครับก็โดนด้วยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น6คนเป็นในส่วนของ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ก้าวไกลนั้น5คน
ค่ะ
แล้วก็เป็นพรรคเป็นธรรมนะ
5 คนนั้
ใช่ค่ะ
นบัญชีรายชื่อหมดเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ส่วนพรรคเป็นธรรมรองอ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาสัตวแพทย์แห่งเมืองสองแควนะครับเป็นสสเขตเป็นผลให้ต้องมีการจัดการเลือกตั้งซ่อม
อือฮึ ค่ะภายใน45วันนะคะ
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือสะท้อนให้เห็นถึงในส่วนของก้าวไกลเองนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าเราก็มีการคุยกันว่าควรจะต้องลาออกก่อนแต่ว่าก้าวไกลเขาก็มั่นใจไง
ค่ะ
ว่าศาลจะยกคำร้องศาลไม่ตัดสินยุบพรรคนะครับ
อือฮึ
พอยุบพรรคนี่5คนที่เป็นสสบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
ก็จะหมดสภาพไปนะครับแล้วก็จะไม่มีสสของก้าวไกลขึ้นมาแทนเพราะไม่ได้มีการลาออกไว้ก่อนนะครับ
ใช่ ค่ะ อ่ะ
เพราะฉะนั้นจำนวนสสของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะย้ายไปอยู่พรรคใหม่จำนวนเดิมทั้งหมดไม่เลื้อยออกไปไหนเลยเนี่ยก็จะมีสสลดลงโดยอัตโนมัติ
เหลือ 143 คน
เพราะบัญชีรายชื่อเลื่อนขึ้นมาไม่ได้
จาก 151
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็ลบไปก่อนเนี่ย
3
3
3 เหลือ 148 แล้วไป
คน ก็ขับใครบ้างขับอ๋องออกไป
ปฏิพัฒน์ไอพี่แจ้ไอปูอัด
พี่แจ้แล้วก็ไอ้ชัยยามพวาน
ไอปูอัด3คนก็เหลือ 143อ่ะรวม5คนนี้ด้วยก็จะเหลือ143
43
ครับ
ครับ
ทั้ง143คนจะต้องไปหาพรรคใหม่ในการสังกัด